กราบสวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง Tomza Panning Show มารายงานตั๋วครับผม มาป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ขอเมนูง่ายๆ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ช่วงนี้อย่างตี้ต้อมบอกเนาะ จะโทรมๆ หน่อยเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่า โอ้ย ลุยงานหนัก ป้อแม่ปี้น้อง ก่อนเข้าแล้ง ขุดดินแป๋งห้องน้ำ ป้อแม่ปี้น้อง ก่อนเข้าแล้ง เข้าแล้งมานี่จะยิ่งหนัก ขุดลำบาก ฮ้อนๆ นะ หัวนี่ต้อมก็จะหื้อสาธิตเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ฝนก็บ่ตก จะเป๋น 2 เดือนแล้วก้า ป้อแม่ปี้น้อง หน้าแล้งได้ยินเสียงเขียดแล้วรู้สึก <laughs> ฮู้สึกดีบอกบ่ถูก ป้อแม่ปี้น้อง เขียดมันฮ้องเนี่ยบ่งบอกเถิงความชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ต้องมีก้างอยู่นะ ป้อแม่ปี้น้อง ฝนจะตก ป้อแม่ปี้น้อง จะตกแต่ก้า ป้อแม่ปี้น้อง เมื่อแต่ว่า ใจ๋ก็อยากจูบแต่ <laughs> หัวนี่นะ อ่ะ หื้อหมาหน่อย กราบขออภัยป้อแม่ปี้น้อง น้ำส้มสายชูยังเอาบ่อยู่ บ้านใก้ป่าใก้ดงนกนักขนาด ป้อแม่ปี้น้อง สะพานนก ติดใจ๋ก้อยมดส้ม เอ้ย ก้อยแมงมันตะวา ป้อแม่ปี้น้อง อู้ มันลำขนาด ออกอบๆ ป้อแม่ปี้น้อง เหมือนฝนจะตก ตกมาก็ดีเหมือนกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง ดินจะได้นุ่มๆ <laughs> จะได้ขุดง่ายหน่อย ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าดินนุ่มนะ เมนูง่ายๆ แต่ลำขนาด ป้อแม่ปี้น้องลองเยียะผ่อเน่อเนาะ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า โอ้ย เอาละป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้เมนูง่ายๆ แต่ก็ลำแต๊ลำว่าเนาะ ก็อย่างตี้ต้อมบอกป้อแม่ปี้น้อง เมนูง่ายๆ เอาปลาฮ้าไปแตวกับน้ำเนาะ แล้วก็ปรุงรสป้อแม่ปี้น้อง ใส่มะขามเปียก ใส่ข่า จะไคร้ หอมดงหอมแดง หื้อน้ำมันหวานมันหอมป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็แล้วแต่เฮาชอบเลยป้อแม่ปี้น้อง แต่รสชาติของปลาดุกมันก็จะหวานๆ มันๆ เนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตี้เหลือเฮาก็ใส่ส้มใส่หยังเข้าไปเนาะ ตึงว่าลำเหมาะป้อแม่ปี้น้อง เมนูง่ายๆ แผชอบเก็มๆ นัวๆ หน้อยก็ใส่ปลาฮ้านักหน้อยเนาะป้อแม่ปี้น้อง แผบ่ชอบเก็มก็เหยาะๆ หื้อได้กลิ่น หื้อเป๋นสีสันเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ แล้วแต่ชอบเน่อรสชาตินี่นะ คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนป้อแม่ปี้น้อง บดๆ มืดๆ เหมือนฝนจะตก พักสักกำเดี๋ยวก็จะไปลุยต่อป้อแม่ปี้น้อง ฝนตกก็ดีเหมือนกั๋นเนาะ จะได้ขุดดินขุดหยัง จะได้บ่เจ็บมือตวยป้อแม่ปี้น้อง เวลาดินแข็งเฮาขุดไปแล้วมันเหมือนสะท้อนเข้ามา สะท้อนเข้ามากับมือเนี่ย เจ็บข้อแขนหมดป้อแม่ปี้น้องเนาะ เวลาขุด ก็ทุกอาชีพมีความง่ายมีความยากแตกต่างกั๋นไปเนาะป้อแม่ปี้น้อง สุดท้ายแล้วก็ต้องสู้ๆ กั๋นไปเน่อเนาะป้อแม่ปี้น้อง ต้อมซ่าก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกคนเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ มันบ่มีอะหยังได้มาง่ายๆ เนาะป้อแม่ปี้น้อง ต้องสู้เนาะป้อแม่ปี้น้อง สู้ๆ ทุกครอบครัวเน่อ คลิปนี้ <laughs> มันอบอ้าวป้อแม่ปี้น้อง เหมือนฝนจะตกเลยนะ ครึ้มๆ มาแล้วเนาะ อบขนาด เหงื่อต้อมไหลอยู่บ่หยุดป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้ามาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม